เรื่องต่อไปเนี่ย จะห่าง ห่างไกลออกมานิดนึง จะเป็นเรื่องช่วงฤดูหนาว หน้าหิมะขาวๆอืม
อือหือ คนไทยคงคุ้นชินกับหิมะดี
ฮะ
เห็นตามรูปบ่อย
อ๋อ โอเค ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย หิมะมันไม่ได้สวยงามอย่างที่ภาพในหัวเรามันบอก
ทำไม
หิมะแม่งเป็นอะไรที่เลวร้ายมาก
อ่ะแชร์สำหรับคนไม่เคยเจอหิมะ
ผมนี่นะประสบการณ์ส่วนตัว
เออ
แรกๆก็เป็นเหมือนกันเจอหิมะขาวโพลนเลยดีใจ
สวย
สวยกระโดดพุ่งลงไปเลย เปียกสัสๆเปียกไม่พอพอขึ้นมาปุ๊บหนาว
เออเหรอ เออ
แล้วซึม คือหิมะเนี่ยคือโดนตัวปุ๊บมันจะละลายทันที
คือมันเปียกอ่ะ
เพราะอุณหภูมิของคนมันร้อน
เออ
พอโดนปุ๊บหายละลายกลายเป็นน้ำ
อ่าฮะ
แล้วแม่งเป็นน้ำที่สกปรก
อ่าเพราะว่ามันก็คือแบบมีเศษดินมีฝุ่นของเอาไซด์อ่ะเออเออ
อ่าคือหิมะเนี่ยเอาจริงอะที่มันขาวจ้วยอย่างนั้นอะพอละลายเป็นน้ำปุ๊บนี่สีมึงข้นมากอะ
เออเออเออ
เออ ซึ่ง พอไปสโนว์บอร์ดเนี่ยผมเคยไปสโนว์บอร์ดมามันทรหดมากเลยนะ
อืม
กับไอการที่แบบว่าขึ้นภูเขาสูงๆแล้วแบบสไลด์ลงมา
อืม
หนึ่งคือล้มทีคือเปียกยิ่งล้มยิ่งเปียกยิ่งล้มยิ่งเปียก
ยิ่งเปียกยิ่งหนาว
ยิ่งเปียกยิ่งหนาวยิ่งหนาวยิ่งหมดแรงยิ่งหมดแรงยิ่งเดินไม่ได้
เออ เออ
เพราะในหิมะมันเดินยาก
เออมันฟุบฟอบ
มันต้องยกอ่ะมันต้องเดินแบบเดินยกอ่ะ
ฟุบ เออเออ
นั่นแหละคือหิมะความเป็นจริง
เออเออเออ
ไม่ได้สวยหรู
เออ
มันมีเพื่อนสองคน ผู้ชายกับผู้หญิงสมมุติว่าเป็น A เอ้ยผู้ชายกับผู้ชายสมมุติว่าเป็น A กับ B แล้วกัน ไปเที่ยวภูเขากัน
อืม ในหน้าหนาว
ใช่ในหน้าหนาว ว่าจะไปเล่นสโนว์บอร์ดอ่ะอืม มันก็ไปเลยหอบสโนว์สโนว์บอร์ดกัน ทีนี้ ตอนไปเนี่ยก็ยังโอเคอยู่เพราะมันมีลิฟต์ไอเขาเรียกว่า rail อะนั่ง
อ่าไอไอชักเลาะเออกระเช้าเออขึ้นไป
เลื่อนขึ้น ได้ นั่งกระเช้าฟูขึ้นไปลงปั๊บ ทีนี้ A เนี่ยมันเล่นไม่ค่อยเป็นแต่ B เนี่ยมันพริ้วแพรวพราวมาก
แบบฟูดฟูดฟูดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ฟูดฟูดฟูดแต่ A แม่งแบบยังงองงแงงๆอะ
เออเออ
แล้วคือสโนว์บอร์ดเนี่ยมันเล่นยากมากมันไม่ได้ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นภายในชั่วโมงสองชั่วโมง
เออ
B มันก็รู้สึกแบบ เอ้ยกูอยากรีบกูอยากเล่นของกูอ่ะมึงแบบมัวแต่ล้มรอมึงกูไม่ได้เล่นเลย
เออ
A ก็แบบเอ้ยเฮียเออ เอาโอเคโอเคมึงอยากให้กูแบบสไลด์ไปกับมึงใช่ไหมได้ ทีนี้มันแบบคือปกติอะ ถ้ามันสไลด์แบบอยู่นิ่งๆทรงตัวเป็นสเก็ตบอร์ดอย่างเงี้ยมันอันตราย
เพราะมันจะพุ่งลงไปเลยใช่ไหม
มันจะพุ่งลงไปเลย
เออมันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆตามแรงโน้มถ่วง
ใช่เขาเลยสไลด์ให้มันเป็นตัว S
เออมันฟูดฟูด
ให้มันให้มันฟืดฟืดฟืดไป
อืม
ทีนี้ได้ A แม่งใจขึ้น อา B ก็บอกเออมาไปด้วยกัน
ซึ่ง A มันฟูดฟูดไม่ได้เพราะมันไม่เก่ง
ฟูดฟูดไม่ได้ไม่เก่ง
เออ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 
เอมันก็เลยไปเลยฟู บีแม่งก็ตามไอ้เหี้ย แล้วคือมันเร็วมากและอันตรายมาก
อืม
เอแม่งก็เลยแบบ ปึ๊บออกเหมือนกับออกนอกลู่ที่เขาตีเอาไว้อะ
เออเออ
แล้วแม่งแบบฟืบลงคือคล้ายๆลงเหวอะ
เออ
ลงเหวลงไปเลยปั๊บ บีแม่งก็ตามมาแบบเฮ้ยเอมึงเป็นไรเปล่าแบบไปดูเอมันก็ตะโกนลงไปมันเห็นว่ามันไม่ไกลมาก บีมันก็เลยแบบ โอเคโอเคเดี๋ยวกูไปนะมึงอย่าอย่าทำอะไรนะคือมันมันก็นอนแบบล้มลงไปจมอยู่กับหิมะ
อืม
เออแต่คือมันไม่มีไม่มีอันตรายอะไรนะ บอกโอเคมึงอยากไปไหนนะอ่าเอมันก็ได้มึงจะให้กูไปไหนล่ะกูอยู่เนี่ยแหละ บีมันก็ <laughs> ถอดถอดรองท้องถอดรองเท้าปุ๊บกำลังจะเดิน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 ไป พอหันมาดูเออีกทีเอแม่งยืนขึ้นละทีนี้เอมยืนขึ้นถอดสโนไอสโนบอร์ดก็ถอดบอร์ดของมันและ
บอร์ด
ใกล้ๆเออ่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ บีมก็อืม แล้วเอมันก็ดูเหมือนไม่ได้ไม่ได้จะรู้สึกตัวด้วยนะมันก็ทำแบบยืนค่อยๆยืนค่อยๆถอดอะไรเงี้ย ตาฝาดหรือเปล่าวะ มันก็แบบขยี้ตาแล้วก็มองอีกที ใกล้ๆเอก็ยังมีผู้หญิงยืนอยู่ แล้วที่แปลกคือผู้หญิงคนเนี้ย แบบนุ่งสั้นอะ
อ่าคือมันไม่ใช่ชุดมาหิมะ
ไม่ใช่ชุดมาหิมะ
อืม
มาเปลือยๆผมยาวๆสีดำใส่เสื้อสีเหลืองๆข้นๆหน่อย กางเกงขาสั้น บีมก็เฮ้ยเอ เอมก็ฮะ ผู้หญิงที่ยืนข้างๆมึงใครอะ ทักเลย เอมก็ฮะ ไม่เห็นมีใครเลย เอ็มก็บีมันก็เอ้ย ใช่เหรอเนี่ยยืนอยู่ข้างๆมึงเนี่ย มึงอย่ามาอำเล่นอะไรมาอำเล่นอะไรแถวนี้
อืม
เออกูกูคิดมากไปเองหรือเปล่าวะ แล้วก็มองดูก็หายผู้หญิงหาย ทีนี้ก็แบบ หรือหรือกูเจอผีวะ ก็กำลังจะเดินไปหาเอแล้วก็กำลังจะไปเล่าให้เอฟังว่ากูกูเจอผี
อืม
บีมก็แบบเดินจำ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 ไป แล้วก็ไปเจอเอไปจับเอมามาลากมึงเมื่อกี้ไอ้เหี้ยกูแบบระหว่างลากเอขึ้นขึ้นในนี่นะ ลากมัน
เช้าอืม
ขึ้นไม่ไม่ได้ขึ้นกระเช้าหมายถึงขึ้นขึ้น
อ่าขึ้นเหว
ขึ้นขึ้นเออขึ้นขึ้นไปกับกับแท็กมันอะ
อ่า
อืม
ก็เมื่อกี้กูเจอผู้หญิงใกล้ๆมึงอะแม่งอะไรก็ไม่รู้ แบบ เฮียเอ้ยทำไมกูต้องมาเจอผีอะไรเงี้ยแต่กูว่าภาพหลอนแน่เลยว่ะเมื่อบ่นบ่นพึมพำของตัวเองไป แต่เอแม่งไม่มี reaction
คือไม่ตอบโต้ไม่
ไม่ตอบโต้แบบก้มหน้าก้มตาไม่ตอบโต้เฮ้ยเอเป็นไรเปล่าแบบดูเตือนสติ
อืม
เป็นไรเปล่าปับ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 จังหวะนั้นนี่ รอบข้างคือแบบขาวโพลน พายุเริ่มมา เริ่มลมเริ่มแรง เรื่อยๆเอ๊ะเป็นไรเปล่าเป็นไรเปล่าไปไปไปเดี๋ยวเราเราต้องรีบลงคือแบบมันต้องเล่นให้สุดอ่ะต้องเล่นให้ลงถึงที่สุดอ่ะ
อืม อ่าให้หมดทาง
ให้หมดทางเพราะมันมีมันไม่มีไม่มีทางไปเลยแล้วยิ่งพายุมาอย่างนี้ต้องรีบไปแล้วไปไปไปเอเอ
เออเออ
ก็ลากเอขึ้น track มาแต่พอเอขึ้น track ปุ๊บเนี่ยเอแม่งวิ่งเลย วิ่งลง track วิ่งคนเดียวด้วย
คือ เพราะมันถอดบอร์ดแล้ว
ถอดบอร์ดแล้ว
พอถึง track ปุ๊บแม่งวิ่งตั้มตุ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 ้มลงไปเลย
ใช่วิ่งปับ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 ไอ้บีมันก็เอ้ยเอเอมึงไปไหนเอ พายุแม่งก็มา เริ่มเห็นเอลางๆแล้วคือเอมันใส่ชุดสีแดงๆ
เออ
ปกติใส่ยูนิฟอร์มสโนว์บอร์ดเขาจะให้
มันต้องสีเป๊ะ
สีมันจะแป๊ด
เออเออ
มันจะได้หาง่าย
เออเออ
ก็เห็นแบบเริ่มสีแดงๆลับๆไกลๆแล้วเอมึงไปไหนไปไหนแล้วก็แบบ เอมันก็วิ่ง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 ไปเรื่อยๆแล้วบีมันเริ่มสังเกตว่าข้างหน้าเอแม่งมีผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่
เพราะไอ้นั่นสีส้ม
ใช่อันนั้นมันใส่สีส้ม
เออ
เห็นมีผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ มันก็แบบตกใจเอ้ยเอ้ยอย่าไปอย่าไปตะโกนใหญ่เลยอย่าไปตรงนั้นอย่าไปตรงนั้นเอมันวิ่ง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 บีแม่งก็รีบจำบอกมึงอย่าไปอย่าไปแบบตะโกนสุดเสียงอะ
เออ
จนเอแม่งหยุด บีแม่งก็แบบวิ่งหอบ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 เอ้มึงอย่าไปอย่าไปมึงอย่าไป เอมันก็หยุดใช่ป่ะพอมันหยุดมันก็หันมา แต่ตอนมันหันมาตาเออะแม่งเหลือกสีขาวแล้ว
คือไม่มีตาดำเลย
ไม่มีตาดำแล้วเหลือก แล้วปากอะอยู่ดีๆคางอะแม่งหลุดลงมาอย่างเงี้ย
เหมือนคนกามหลุดอย่างเงี้ย
เหมือนคือกรามหลุดเลย
เออ
กรามหลุดปากฉีกอย่างนี้เลยแล้วเออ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 แล้วก็หันแล้วก็ แบบวิ่งวิ่งชาร์จเข้ามาหาบีอ่ะ คือหันมาด้วยหน้าอย่างนั้นอ่ะ
เออ เออ
ตาเหลือกปากคามกรามค้างแล้วแบบวิ่งชาร์จเข้ามาหาบีบีเอ้ยเฮียวิ่งดิ วิ่งหนีเอทีเนี้ย
อ่ะสวนขึ้นไปใหม่
จากที่วิ่งเออสวนขึ้นใหม่ๆวิ่ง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 จนไปเจอคนอื่น พี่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 ช่วยด้วยช่วยด้วยเพื่อนผมเป็นไรก็ไม่รู้ พี่มันก็ไหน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  ไม่เจอเอ ทั้งทางที่วิ่งตามกันมาอยู่หลัดๆเมื่อกี้
เออ
ไม่เจอเอ เออเพื่อนเพื่อนน้องหายไปไหน ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
เราก็งั้นงั้นเราไปแจ้งตำรวจข้างล่าง ก็ลงกันไปแจ้งตำรวจข้างล่าง
อืม
ตำรวจก็หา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 ยไปสองสามวัน ตำรวจบอกว่าเจอศพแล้ว คือบีมันก็ทำใจอยู่แล้วแหละนึกว่าเพื่อนมันคงไปแล้วคือเห็นภาพอย่างนั้นของหน้าเพื่อนมันอะ
อืม
บีมันก็ถามตำรวจว่า ศพเพื่อนผมใช่ไหมบอกไม่ใช่เจอศพผู้หญิง หึ ศพผู้หญิงเหรอ อืมใช่เจอศพผู้หญิง แต่ ศพผู้หญิงเนี่ยมันมี คือมันแปลกมันมีเรื่องแปลกอยู่ ถามว่าเอ้าแปลกยังไงครับคุณตำรวจคือผู้หญิงคนเนี้ย จากที่เราสืบประวัติดูแล้วอ่ะ เขาอยู่อีกเมืองหนึ่ง คือตอนเนี้ยสมมุติว่ามันเล่นสโนว์บอร์ดกันอยู่ที่เอ่อโอซาก้าอย่างเงี้ย
อืม
เอ้ยมันจะเล่นอยู่ที่ฮอกไกโดอย่างเงี้ยผู้หญิงคนเนี้ยอยู่โอซาก้า
อืม โอ้โหถ้าเทียบกันก็เหมือนกับเชียงใหม่กรุงเทพอะ
แล้วที่สำคัญคือผู้หญิงคนนี้หายตัวจากโอซาก้าไปเมื่อประมาณ สองสาม วันก่อนแล้วผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงตาบอด ซึ่งไม่มีความเป็นไปได้เลยว่า มันจะเดินหลงมาเรื่อยๆแล้ว มาอยู่บนภูเขาได้ยังไง
เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้อย่างเดียวเลยคือมีคนพามา
ใช่
เออ
แล้วก็เจอศพผู้หญิงอยู่ที่ภูเขาที่ไปเล่นสโนว์บอร์ดกัน
อืม
แต่ตัว เอ หายสาบสูญไปเลย
แล้วก็ไม่เจออีกเลยเหรอ
ไม่เจออีกเลย อืม
โอ้ย เร็วนะ